เขาก็บอกว่าเอ้าเมื่อก่อนนี้ทำไมเห็นทำนาอยู่ แล้วตอนนี้ทำไมมาสะพายกระเป๋ายาล่ะคือเราก็ไม่ใช่หมอเนาะเราก็ไม่ใช่พยาบาลเองนั่นแหละเราก็บอกว่าอ๋อหนูไปเรียนมาแม่ หน้าที่ของเราดูแลผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงดูแลผู้ป่วยเบาหวานเรื้อรังความดันปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินของเขาเพื่อลดภาวะผู้ป่วยติดเตียง ทุกคนในชุมชนเปรียบเสมือนพ่อแม่เราเปรียบเสมือนญาติเรา
เราอยากจะทำหน้าที่ตรงนี้ให้มันดีที่สุด ดูแลผู้ป่วยติดเตียง ติดบ้านติดสังคมให้มีสุขภาพที่ดีขึ้นค่ะ
เมื่อก่อนนี้พ่อของแม่เนี่ยเป็นผู้ป่วยติดเตียง แล้วตอนที่เราลงชุมชนเราเห็นผู้สูงอายุแบบไม่มีลูกหรือบางคนที่เขามีลูกแต่ลูกเขาไปทำงานที่ต่างจังหวัดแม่ก็เลยแบบเกิดความว่า ถ้าเขาอยู่แบบนี้ไม่มีใครดูแลเลยอ่ะเขาจะทำยังไงเขาจะดูแลตัวเองยังไงพอดีที่โรงพยาบาลเขามีการเปิดรับสมัครนักบริบาลชุมชนแม่ก็เลยไป สมัคร แล้วก็ผ่านการคัดเลือกมา แม่ก็ไปเรียนที่โรงพยาบาลเขาให้เรียนทั้งภาคปฏิบัติและภาคทฤษฎีให้อาหารทางสายยางการทำแผล อาบน้ำให้ผู้ป่วยบนเตียงกายภาพวัดความดันสอนเจาะน้ำตาลเบาหวานแม่ก็พยายามเก็บเอาความรู้ต่างๆที่อาจารย์เขาสอนมาเพื่อที่จะมานำปฏิบัติกับผู้ป่วยในชุมชนของแม่ คือไปแรกๆเราไม่ไปออกคำสั่งกับเขาแต่เราจะบอกว่าเรามาช่วยดูแลเจาะเลือดให้แล้วปกตินะเรามาช่วยทำในสิ่งที่เขาเป็นเพื่อไม่ให้เขาเป็นมากมันจะได้ไม่เป็นภาระของลูกของหลานของเขา เวลาเราไปทำอย่างนี้เราก็จะเรียกให้ลูกเขาเข้ามาดูด้วยอยู่ด้วยพาลูกเขาทำพาญาติญาติเขาทำเราจะได้เรียนรู้ไปด้วยกันคืออาศัยซึ่งกันและกันดูแลกันอย่างนี้ค่ะ
แม่เห็นครอบครัวที่เขาไม่มีคนดูแลผู้สูงอายุ คนในชุมชนก็ไม่มีใครสามารถที่เขาไปดูแลเขาได้ แต่ละครอบครัวเขาก็มีภาระต้องรับผิดชอบ มันก็เลยทำให้เราเนี่ยเป็นจิตอาสาพอที่จะดูแลได้ เราก็ไปดูแลเขา
จริงแล้วในใจเราตั้งเป้าหมายว่าเขาต้องหายเขาต้องทำได้ถึงไม่ได้ขอเขาค่อยดีขึ้นถึงเขาจะไปไม่ถึงจุดนั้นเดินไม่ได้เหมือนเดิมทำอะไรไม่ได้เหมือนเดิมแต่ขอให้เขาลุกขึ้นมานั่งรถเข็นได้นั่งคุยกับเราได้อย่างนี้เราก็ภูมิใจแล้วค่ะ ทำเศรษฐกิจพอเพียงชักชวนให้เขาปลูกผักกินเอง แม่คิดว่านะถ้าเราปลูกผักกินเองเนี่ยได้กินผักที่ปลอดสารพิษทั้งได้ลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนเราด้วย อย่างของแม่เนี่ยปลูกทุกอย่างที่แม่อยากจะกิน แล้วก็แม่ก็กินทุกอย่างที่แม่ปลูก เหลือนั้นเราก็ขายได้ด้วยค่ะ
ประเทศไทยเนี่ยกำลังก้าวสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างเต็มตัวเราพบว่ามีคนอีกจำนวนมากนะโดยเฉพาะคนไข้ติดบ้านติดเตียงเนี่ยซึ่งได้รับการบริการที่ไม่ทั่วถึง และก็คุณภาพชีวิตไม่ดี หลายคนก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยความยากลำบาก เราเนี่ยก็ได้ไปปรึกษากับมูลนิธิ SCG เราก็ได้เสนอแนวคิดเรื่องนักบริบาลชุมชน 1 คนต่อ 1 หมู่บ้านเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของคนในชุมชน ทางมูลนิธิ SCG ก็ให้งบประมาณมานะครับ ส่วนหนึ่งก็ใช้จัดซื้อครุภัณฑ์การแพทย์สำหรับดูแลคนไข้ติดบ้านติดเตียงที่น้ำพองและอุบลรัตน์และก็อีก 23 อำเภอทุกภาคของประเทศไทย งบประมาณอีกส่วนหนึ่งก็ได้นำมาใช้ในการจัดจ้างนักบริบาลชุมชนสำหรับ 2 อำเภอคือน้ำพองกับอุบลรัตน์เพื่อทำหน้าที่นักบริบาลชุมชน และก็ทดลองรูปแบบนักบริบาลชุมชน 1 คนดูแล 1 หมู่บ้าน เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของคนในชุมชนครับ
ต่อไปนี้แม่ก็แก่ลงแก่ลงเรื่อยๆใช่ไหมแม่หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในชุมชนของแม่จะมีนักบริบาลเหมือนอย่างแม่เนี่ยคือมาสืบทอดทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเพื่อที่จะดูแลผู้สูงอายุในชุมชนของเรา คือ พ่อแม่เราเลี้ยงมาทำมากกว่านี้อีก เราทำแค่นี้ไม่เป็นไรแม่คิดว่าแม่ทำได้คือเราอยู่ด้วยกันแบบ ครอบครัวดีกว่า แบบคนที่ไม่รู้จักกัน แม่คิดอย่างนี้ค่ะ